สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับวันนี้ก็มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็ก ZX6 นะครับล้อแม็กคาวาซากิ ZX6 มาทำสีทองมาแชท V3 นะครับ ร้านผมเรียกสีนี้ว่าสีทองมาแชท V3 นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อแชทขอดูเบอร์สีกับทางร้านได้นะครับ นี่นะครับสีทองมาแชท V3 เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับหน้าแปลนจานดิสต่างๆนะครับปิดกันสีบริเวณนี้งัดซีลออกนะครับแล้วเราก็ปิดกันสี ขอบแม็กนี่นะครับ นี่นะครับรับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ รับประกันสีเข้าสุดขอบแม็กเพราะว่าเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับในการทำสีนะครับเราใช้สกอตเทปนะครับปิดกันสี แก้มยางเอานะครับ ลูกค้าบางคนชอบกังวลว่าสีมันจะเข้าลึกไหมเข้าสุดขอบไหมนี่นะครับมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับเข้าสุดขอบ ด้านในไม่มีสีนะครับถามว่าไม่มีสีแล้วเห็นไหมเนี่ยครับใส่ยางนอกไว้ไม่มีใครเห็นนะครับด้านในไม่มีสีจะเห็นก็ต่อเมื่อคุณไปเปลี่ยนยางนอก บางคนก็ไปใส่น้ำยากันยางรั่วนะครับกัดสีพองกัดสีหลุดหมดนะครับน้ำยากันยางรั่ว นี่นะครับล้อหน้าสองฝั่งมันเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนกัน มันเหมือนกันจุบลมนะครับจุบลมเราก็ปิดกันสีให้นะครับปิดกันสีให้ไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับไม่มีสีติดแต่อย่างใด เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกันเมื่อกี้นี้ล้อหน้า อันนี้ล้อหลังนะครับ สีทองมาแชท V3 ร้านผมเรียกว่าสีทองมาแชท V3 นะครับนี่นะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยหน้าแปลนจานดิสบริเวณนี้งัดซีลออกปิดกันสี ขอบแม็กล้อหลังนี่นะครับสีเข้าสุดขอบแม็กสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีนะครับ สีทองมาแชท V3 2,500 บาทต่อคู่ครับ 2,500 บาทต่อคู่ค่าทำสีนะครับ นี่นะครับ ทองอลามเลยนะครับสีทองมาแชท V3 บริเวณนี้ปิดกันสี นะครับ ขอบแม็กอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับร้านผมมี3ช่องทางนะครับมี Facebook มีเพจแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ3ช่องทาง Facebook เพจแล้วก็ช่อง YouTube พิมพ์ค้นหาภาษาไทยคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อภาษาไทยก็จะเจอ3ช่องทางของทางร้านผมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากรับชมทางร้านด้วยนะครับผมยังไงก็สวัสดีครับ